สวัสดีครับ วันนี้คอกวัวบุญนำชัยมี ลูกวัวมาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับ จะเป็นทายาทตัวไหนไปรับชมกันเลยครับ ตัวนี้นะครับมีนามว่าหู้เป็ดนะครับ ฝ้ายปอ ข้าวเพชรฆาตสายฟ้าลีลายุทธ หรือว่าหู้ยิ้วนะครับลูกบ่าวแดงเจ็ดยิ้ว เป็นสายเลือดที่ว่าดีสุดๆครับตัวนี้ปอมันจนจัดไฟรายปลายนะครับ เจมวัวรุ่นกลางนะครับ เป็นวัวแต่ว่าจนประเภทขึ้นก้มคอแต่งยิ้วนะครับสายเจ็ดยิ้วก็เป็นที่ รู้อยู่แล้วว่าดีดีมากๆครับสายปันนี้ ส่วนสายเมนะครับเป็นทายาทของ หู้หลายตังครับ หู้หลายตังหู้หลายตังก็จนจัดไฟเหมือนกันไม่แปลไกลเหมือนกัน สองตัวนี้ต่างฝ่ายปอและก็ไอเมคือเป็นสายเจมหนังโกนะครับ จนไม่แปร แม่แต่วัวเดียวว่าปอแม่ตัวนี้ติดมัดจำแล้วนะครับตอนนี้ ติดมัดจำรอจอมูกแบงไอปีก็ไปเฉียนใหญ่นากรกับเอาไป ยังมีหลายตัวนะครับในกอก วัวนะครับ ในตัวนี้ใต้กับกายก็ร่างกายได้สมบูรณ์มาครับร่างกายฟัน ซี่กับซี่ได้ปลอมนะครับ ครับฝันเรือกว้างติดตามกันนะครับขอกลัวมันใจมีหลายตัวนะครับ ครับสวัสดีครับ